สวัสดีพี่ๆนานาและ FC ทุกท่านนะครับ ผมช่างเมืองสยามนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เครื่องซักผ้า Electrolux นะครับ รุ่น EWT 1254 DCWA นะครับ วิธีเข้าโหมดนะครับ หมุนเปิดมาด้านขวามือนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้กดปุ่ม ล็อกกับ สตาร์ทนะครับ พร้อมกันนะครับ ค้างไว้นะครับ เดี๋ยวนะครับ มันขึ้นโค้ดมาก่อนนะครับ ได้แล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ได้แล้วนะครับ ครับผม อันนี้จะ ตัวนี้จะเป็น เช็ค LED นะครับทุกตัวนะครับ หมุนหนึ่งครั้งนะครับ ครับ หมุนไปนะครับ มันจะเช็คทุกระบบเลยนะครับ ที่อยู่ข้างในนะครับ อันนี้มีเสียงน้ำเข้านะครับ นี่ปั๊มเดนนะครับ ตัวนี้มันจะเสียอยู่นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับเสียอยู่นะครับ มันจะเช็คเหมือนตัวฝาหน้านะครับ เช็คทุกระบบของมันนะครับ มีตัวเช็คมอเตอร์นะครับ แผ่นซับนะครับ นี่เดนนะครับ แต่รู้สึกว่าตัวนี้มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับตอนปั่นหมาดนะครับ ครับผม ลองทำดูนะครับ ฝาบนครับของ Electrolux ครับอันนี้เป็นโค้ดของมันนะครับ E31 นะครับ มันจะไปฟ้องเกี่ยวกับ ตัว pressure ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ลองเช็คตัว pressure นะครับ โค้ด E31 นะครับ ครับผมตอนนี้ผม ลอง test เครื่องนะครับ เมื่อกี้มันขึ้น E31 นะครับ ผมได้เปลี่ยนตัว pressure ไปนะครับ สวิตช์เช็คระดับน้ำนะครับนี่ครับอันนี้คือตัวใหม่นะครับ จากอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมเอามา test ดูนะครับ อันนี้ตัวเก่านะครับ สังเกตมัน มีมดเข้าไปนะครับข้างในนะครับ ไม่ค่อยเห็นครับผม มีมดเข้าไปครับ ไม่งั้นก็ชื้นครับ ตามสภาพก็น่าจะมดเข้าไปนะครับนี้ ปั๊มเดนทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ถังปั่นแห้งครับนี่นะครับ ที่ เปิดครับก็ดันเข้าไปแล้วก็ ยกขึ้นครับ นี่นะครับดันเข้าไปแล้วยกขึ้นครับ นะครับผม ปั่นแห้งได้นะครับ แต่เมื่อกี้มันขึ้น E31 นะบอกว่าสวิตช์แรงดัน สวิตช์แรงดันนะครับ เกี่ยวกับสวิตช์แรงดันคือสวิตช์ระดับน้ำนะครับตัว pressure นะครับ ใช้งานได้นะครับเยี่ยมครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวผมจะ เข้าโหมดให้อีกทีนะครับโหมดทดสอบ ของ Electrolux อีกทีนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็กดปุ่ม ล็อกกับ Start พร้อมกันนะครับ ครับผม นี่เข้าโหมดของมันแล้วนะครับเข้าโหมด test ของ Electrolux แล้วนะครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันไม่ขึ้นโค้ดอะไรแสดงว่ามันปกตินะครับ เดี๋ยวลองสังเกตดูมันซักได้ไหมน้ำเข้าไหมนะครับ ปั่นแห้งได้ไหมนะครับ ครับผมแล้วก็ทดสอบการ ทำงานของเป็นระบบนะครับ ก็คือ ซักล้างปั่นครับว่ามันทำงานได้ไหมนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มาสอนเข้าโหมดของ Electrolux นะครับโหมดทดสอบนะครับ เป็นฝาบนนะครับ เป็นฝาบนนะครับ ครับผม เข้าง่ายๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวถ้ามี คลิปดีๆอะไรก็จะมาลงให้อีกนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ของช่าง ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ครับผม เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ